คุณรู้หรือไม่ นี่คือการต่อสู้ที่นองเลือดของสลาตัน อิบราฮิโมวิชในการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมสมัยอยู่เอซีมิลาน สัตว์ป่าอเมริกันตัวนี้ทำให้ผมกระดูกหัก นี่คือสิ่งที่สลาตันกล่าวไว้ในหนังสือของเขา เพื่อนร่วมทีมของอิบราคนนั้นก็คือโอกุชิอองเยวู เซนเตอร์ชาวอเมริกันที่มีน้ำหนักตัวกว่า 100 กิโลกรัม ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยมัดกล้าม หุ่นของเขาราวกับนักมวยเฮฟวีเวท อิบรากล่าว เขาไม่ชอบผมตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ดังนั้นในการฝึกซ้อมผมจึงอยากจะทำฟาวล์ใส่เขาและหักขาของเขาทิ้ง แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำแบบนั้นนะแต่เมื่อเขารู้ว่าผมอยากจะหักขาของเขา จากนั้นเราก็เริ่มต่อสู้กัน มันเป็นการต่อสู้ที่นองเลือด เหมือนกับว่าต้องมีใครสักคนที่ต้องตายจากการต่อสู้ครั้งนี้ ผู้เล่นทุกคนต่างเข้ามาห้าม จากนั้นโค้ชก็เข้ามาเพื่อหยุดการต่อสู้นี้ และมันจบด้วยเราทั้งคู่ก็ต่างขอโทษซึ่งกันและกัน หลังกลับจากฝึกซ้อม อิบราพบว่าเขามีอาการซี่โครงหักจากการต่อสู้ครั้งนี้ และเขาเลือกที่จะปิดเป็นความลับเพื่อโอกาสลงสนามในนัดต่อไป